ซื้อไปแล้วนะซื้อไปแล้วนะซื้อไปแล้วอีกฟันดีแม่นขนาดจักงวดละสิบห้าวดนี่งวดที่สิบหกนะสิบห้างวดคเขามีตังเขาก็รวยได้เลยแต่ยายไมก้าอย่างได้ก็ร้อยหนึ่งสองร้อช จะขายคนื่อนบอสใค่จะไม่งให้ซื้อเลยซื้อไม่บอกว่าซื้อตัวเองนะว่าซื้อให้คนอื่นอุ้ยถึงขนาดนั้นเลยเลยคุณแม่แสดงว่าแสดงว่าคุณยายไปซื้อเนี่ยเขาไม่ขายให้เลยง่ายต้องว่าคนอื่นเขาปากซื้อใส่ของยายแต่ถ้ายายแต่ถ้ายายเป็นคนซื้อเองนี่เขาไม่ขายให้เขาไม่รับเขาไม่รับไม่รับเลยตายายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไหนๆผมเห็นเสียงเรียงงามเป็นยังไง เห็นเดินทางมาตลอดเลยับผมได้โชคตลอดใช่ไหมครับอเป็นยังไงยายเดินทางมาจากที่ไหนนี่สำรงทาาโอ้สำรงทาบ้านเราเองนะครับอยู่โซนที่ที่พักอยู่มาจากสำรงทาบเห็นได้ยินข่าวว่าได้เข้าทุกงวดใช่ไหมคุณตาก็ด้ทุกงวดได้ทุกงวดด้วยม้ทุกงวดม้ทุกงวดทางไทยทางไทยทางขามค้ง เพื่อนบ้านเราหมดเลยอุ้ยอย่างงี้ต้องขอเบอร์ไว้แล้วมั้งนี่ทไมแม่นจังเดี๋ยวจดเบอร์ไว้หน่อยนะคุณใจมีเบอร์ไหมนี่เดี๋ยวขอล้างไม้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแต่ตอนแรกคุณแม่อาเรียกคุณแม่ดีกว่าคุณแม่กับคุณพ่อนี่ชื่ออะไรครับบัวรีบัวีกับคุณพ่ออะไรตามแต้บรรยายอ๋อถานแต่ยายรับแม่บัวรีเนาะอ๋อแม่บัวรีนี่ เห็นเห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเข้าทุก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 งวดนี่ได้แนวทางมาจากยังไงครับคุณแม่จุดทูกก็จุดทูบเอานั่นแหละจุดทูบก็เข้าอีกเข้าอ้าววันนั้นไหวลาววันศุกร์เนาะครับจุดแดงอ้าวี่ออกหกฉีฉีอ้าวก็ได้นี่ครับเต็มเดียวเนาะแล้วส่วนรัฐบาลไทยนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับกี่งวดแล้ะง้อถูกจนนับไม่ได้ประมาณสิบห้างวดแล้วเฮ้เดี๋ยวด่าเอาเอาผ้าแม่เอกชิ้นิดนึง กิ๊งหมดแล้วนะไม่เป็นไรต้องปิดสิบห้า,หางวดเดี๋ยวเจ้ามือก็จะรู้สิบห้างวด <laughs> ไม่ธรรมดาเนี่ยเ<อ>ขาจะปล่อยคนซื้อเนาะบ่กเราจะแม่งให้ซื้อเลยซื้อไม่บอกว่าซื้อตัวเองนะว่าซื้อให้คนอื่นอุ้ยถึงขนาดนั้นเลยเลยคุณแม่แสดงว่าแสดงว่าคุณยายไปซื้อเนี่ยเขาไม่ขายให้เลยง่ายต้ององ นคนอื่นเขาฝากเพิ่งใช้ของยายอืแต่ถา้ายายแต่ถ้ายายเป็นคนซื้อเองนี่เขาไม่ขายให้เขาไม่รับเขาไม่รับไม่รับไม่รับเลยเหล็กอันเขาเป็นเล็กอันเขาจะเป็นเล็กอันเลยถึงเรามาเจอคนมีบุญนะพี่น <um ้องได้เป็นบุญมากี่งวดแล้วนะสิบห้างวดโอ้สิบห้างวดของแกเป็นีรของแกมาเจอของนี่แกสำหรับวดนนี้นี่เป็นมาอยู่ตลอดนะฮะ เราได้ทุกวันดันอจันสุกจันพุทธสุขจันพุทธสุขเดี๋ยววันจันก็เอาอีกแล้วเ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์โทรคุณยายอันนี้อันเดี๋ยวนี้หลังไม้นะค่อยคุยกันแต่ตอนนี้จะถามรัฐบาลไทยคุณยายก่อนมันนี่มาขอถามคุณแม่ก่อนดีกว่าเจอกันบ่อยๆอามคุณแม่ถ้าไม่บอกเป็นเสียงก็ยกมือยกไม้ก็ได้ขอสองตัวพอเนาะนี่เอาสามเลยคุณแม่ชอบตัวไหน สีห้าเลยห้าสห้าโอ้โหเม็ดเดียวครับเม็ดเดียวเลยสี่หสก็เลยหลายตัวกันเนาะแล้วสามตัวล่ะคุณแม่ยังไม่นั่นเลยมาถามแล้วเอาเลยคนใยายเอาเลยแต่นี่แนะไปก่อนเอาเลยคุณแม่อ๋งห้าสี่หกห้าสเฮพี่น้องสองตหห้าสี่ก็ตัดมาจากหกห้าสี สวยงามมากคุณแม่อยู่ที่สำรวงท่าพูดแค่นี้ไม่รู้ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าโอ้แต่ไม่เป็นไรคุณแม่จะรวยเพราะเอฟซีที่ดูที่นี่แหละถ้าคุณแม่บอกถูกนะจัดไปเดี๋ยวผมพาไปหาถึงบ้านเลยจะได้มีเอฟซีแล้วเนาะคุณแม่เนาะเออธรรมดาที่ไหนใครจะบอกว่าเดี๋ยวคุณยายบอกว่าไหนบอกคุณทุกงวดไม่เห็นรวยเลย คุณายนัดูนอกหมานะครับไม่ต้องห่วงแกมีบริการด้วยนะดูดูหมวกดูหมวกบริการเรียบร้อยแต่สุ่มเงียบนะเนี่ยไม่เคยบอกใครเลยซุ่มเงียบเป็นคุณยายอะไรนะบโอ้โหบัวรีคุณแม่บัวรีเรียกคุณแม่ดีกว่านะคุณแม่ชักปีละก็เป็นผู้หญิงแเสียบสิบแล้วโอ้เก็ีวสูงกว่างามเลยแม่บัวรี เจ็ดชิสองม่พอไ่าอหองยอนะเจ็ดิสองได้ข่าวว่าตอนนี้คุณแม่ไปซื้อที่ไหนเขาไม่ไม่ขายให้ใช่ไหมไม่รับเลยเจมือถ้าออกจากแม่ยายไม่บอกว่าซื้อตัวเองร้านให้มาซื้อให้ถ้าบอกว่าตัวเองถ้าบอกว่าซื้อเองนี่เขาจะไม่ขายอ้าวเชื่อไหมหกหกวันนั้นพอหัวใหญ่ออกแล้วเราจะไปซื้อหกหกนะกับแปดสาม อไม่ร et, 6, 6, 8, 8, 8. ับแล้วเขาบอกแม่รับให้ตาไปซื้อที่อื่นให้ตาไปซื้อบ้านทําไม่หน่อยตาก็ไม่ไปพอสองทุ่มขึ่งออกไปแล้วหกหกครับสามแปดแปดสามแต่นอนอีสุดโกรธให้น้ำไม่ต้องมตู้เลยโกรธจะไม่กินข้าวเลยไม่ได้เนาะไปแกไม่ไปถามแกดูซิไม่ไปะสำหรับงวดนี้เอาคุณแม่บอกให้พี่คนนั้นหน่อยครับแกจะเขียนให้รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยมรับกี้นี่ครับ 65G นั่นแหละ 65G แล้วแเราชื่อลอตเตอรี่ไปแล้วได้คุณแม่เป็นคนพูดน้อยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะแม่นของแท้ของแท้แม่ไปดีซื้อไปแล้วแล้ยายไม่รู้นะเป็นอะไรกันสองตัวสี่ห้าเลยนะแม่แน่นอนนะครับคุณแม่ก็ชอบแค่นี้จริงๆไม่ร้ายตัวเนาะแล้ววันนี้คุณแม่เดินทางมาอะไรครับวันนี้มานุ่รถรถโฟล์คเนอร์อยู่นู้น อยู่ด้านหลังนู่นจอดอยู่ด้านหลังทำไมไปแอบไว้ไก่ยังเดี๋ยวคนจะเห็นเดี๋ยวคนจะรู้ยายแก่งจนนี่ถูกซีฟังงวดติดเนาะงวดยายมาคืองวดที่แล้วเรามากแล้วก็มาผ่อนเลยนี่นี่ยังแก้วยังจำได้รถไปจอดซ่อนเลยตัวเอนเราม่ใช่แอบลานะลากระปูกระลากระปูเลยเราลยวราลมปูนะเวลายายนั่งปูว่าอ้าวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไม่ต้องนั่งก็ต้องลุกขึ้นลากระปูเลยปูไหนครับเนี่ยปูดมอะ เดี๋ยววันนี้รอเด้อวันนี้ก็รอปูดมด้วยปูดมจะมาเนาะปูดมให้หกสองเนาะแม่เนาะครับเว่าอยากได้ผ้าเนาะผ้าขม่ามะถั่วก็เอามาให้หมดนั่นแหละอ๋อวันนี้เตรียมมาด้วยเอามาให้ทั้งสามนั่นแหละเตรียมมาให้ครับตาจันตาเซ่ข้าวดมปูดมเตรียมมาให้เลยครับ เขียนตัวคนสวเลยนะครับตอนนี้ตัวใหญ่ให้ดูเลยเขียนสวยๆเลยอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์ที่กําลังเขียนตัวเลขอยู่เป็นคุณครูนะครับอาจารย์บุญคำอาจารย์บุญคำเขียนให้อยู่นะครับโจวซ้อนสารสวยมากเลยคณิตศาสตร์เกี่ยวกับเลขเบอร์ตัวเลขนะครับเขียนตัวเลขสวยดีเนาะเป็นคุณครูเก่าครับครูเกษียณเลขสวยมันก็ต้องงามอย่างนี้แหละคุณแม่เอ้านี่ท่านออกจากยายบุรีนี่จมือไม่รับเลยนี่ หกห้าสี่ห้าสี่สี่ห้านะครับคุณแม่พูดน้อยนะครับเป็นแน่นมากครับมวดเป็นงวดที่แปสิบปีแล้วสิบงวดแล้วที่สิบหกนะครับของแม่บุรีเป็นคำนวณบป่าคุณแม่เป็นคำนวณใช่ไหมผมก็คุณคุณคุณแม่งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบหกโอเคถูกมาแล้วสิบห้ามวดถ้าถูกวันนี้เป็นงวดที่สิบหกสิบหก เฮ้่น้องลองกระปงตามดูงครับขอบคุณคุณแม่มากนะครับคุณแม่บอกเอฟซีอะไรสักอย่างไหมก่อนที่จะออกช่องนี้ฝากบอกเอฟซีหน่อยให้ชุกให้เอฟซีชุกเป็นเพียงแนวทางเนาะหรือว่ายังไงครับบอกอะไรกลัวคนทังบ้านก็รู้อเอาโอเคครับขอบคุณแม่นะพูดน้อยๆครับผมัสเขาหินเลยนะยายมาไม่ใช่ว่ายายบอกว่ายายไปที่นี่ที่นั่นไม่บอกอครับ งั้นก็ขออนุญาตคุณยายนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตคุณยายเป็นครั้งแรกแล้วกันสําหรับทีมงานเราเนาะครับผมเป็นแนวทางให้สําหรับท่านผู้ชมทุกทท่านนะครับอาจคลิปหน้าอาจจะมีอะไรดีต่อเดี๋ยวขอบคุณแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับคุณแม่บัวรีบัวรีสําหรับวันนี้ขออนุญาตถ่ายทําคุณแม่เนาะครับผมขอบคุณครับนะครับรค่คดีทุกคนทุกคนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนมีความเสี่ยงร้อเปอร์ซตเต็มโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม